แจ้งข่าวดีชาวนาจับตาดูการจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังรอคอยการจ่ายเงินจากทางด้านรัฐบาล จ่ายเมื่อไรโอนจริงหรือไม่ และที่สำคัญโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารรับเป็นเงินสดออกมาใช้จ่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน อัปเดตข่าวสารประจำวัน หลายท่านก็ยังคงรอคอยเงินหมื่นนะคะ ในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากณปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการปลูกพืชข้าวนาปีนะคะ หากมีต้นทุนในส่วนนี้นะคะไปช่วยเหลือก็จะถือว่าเป็นทุนสำคัญมากๆในการปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองห้าหกแปด สำหรับเกษตรกรที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ขอให้ท่านเร่งดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านว่าขึ้นทะเบียนเกษตรสำเร็จแล้วหรือยัง เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้ทางด้านรัฐบาลก็มีความคืบหน้าจากการประชุมไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาว่าจะมีการอนุมัติโครงการเพิ่มจาก สองพันแปดร้อย ล้านบาทเป็น เจ็ดพัน ล้านบาท เพื่อชดเชยช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรสำเร็จแล้วเท่านั้น ซึ่งการจ่ายเงินจะเป็นการจ่ายเงินสดค่ะ โอนตรงเข้าบัญชีธนาคาร เป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังโดยตรง เนื่องจากเป็นการชดเชยราคาข้าวที่ตกต่ำ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เกษตรกรชาวนา ท่านไหนที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จแล้ว ขอให้ท่านเร่งไปตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรของท่านว่าขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วจริงหรือไม่ เพราะการจ่ายเงินช่วยเหลือจะวัดจากทะเบียนเกษตรกรเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ ส่วนตารางการโอนเงิน ธกส.จะดำเนินการก็ต่อเมื่อได้รับการเคาะอนุมัติจ่ายจากครม.หากนะคะท่านไหนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จผ่านครม.เป็นที่เรียบร้อยก็จะมีสิทธิ์รับเงินสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท เหนือกลางอีสานใต้โอนวันไหนโอนเมื่อไหร่โอนอย่างไร ก็ต้องรอตารางจากทางด้านธกส.เป็นคนจัดตารางการโอนเงินการโอนเงินในครั้งนี้จะโอนเป็นเงินสดนะคะ รับเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ของเราเลยค่ะ แต่จะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ในการรับเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ และในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี หากท่านไหนที่ดำเนินการเพาะปลูกเสร็จแล้ว ก็สามารถนะคะ ยื่นเอกสารขอปรับปรุงหรือขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนาที่ผ่านมาเช่นกัน ได้มีการพิจารณาในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวผู้ที่ปลูกข้าวนาปี ปีนี้อาจจะแจกสูงสุดถึง สองพัน บาทต่อไร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ เนื่องจากราคาข้าวที่ตกต่ำสอดคล้องกับราคาข้าวของโลกที่ค่อนข้างจะขยับขึ้นเพียงเล็กน้อย และหลายๆประเทศโดยเฉพาะอินเดียอินโดนีเซียนะคะ ก็มีการส่งออกข้าวเป็นจำนวนมาก ดังนั้นก็ถือว่าเป็นผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนา แต่ทางด้านรัฐบาลก็เล็งเห็นถึงความสัมพันธ์ ก็เลยจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้ออกมาช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเช่นกัน ส่วนอัตราไร่นะคะ อาจจะรอดูก่อนว่าจะเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า ไร่ แต่ก็จะพยายามชดเชยช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นผลในเรื่องของการติดตามข่าวสารหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาว่าในเรื่องของข้าวนาปังนาปีไร่ละพันนี้ได้วันไหนโอนเมื่อไหร่รัฐบาลจะจ่ายจริงหรือไม่ วันนี้เราหาคำตอบมาให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันแล้ว ไม่อยากพลาดข่าวสาร อัปเดตข่าวต่อเนื่องประจำวัน อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้จะได้ไม่พลาดในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ